เท่านี้ก็ได้เมนูแสนอร่อยแล้วค่ะ พับเป็นแผ่นตอติญ่า แผ่นแป้งที่ใช้แทนขนมปังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการทำแผ่นแป้งตอติญ่าทำง่ายมากๆเลยค่ะ หน้าตาดีแบบนี้เก็บได้นาน ขั้นตอนน้อยวัตถุดิบน้อยมาก วิธีทำเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วิธีเตรียมแป้งก็แสนง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อย และน้ำมันรำข้าว ใช้น้ำมันอื่นๆได้นะคะ น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันปาล์มได้หมด เติมน้ำสะอาดลงไป ค่อยๆเติมนะคะ เราจะเติมจนกว่าแป้งจะจับตัวเป็นก้อน พอปั้นได้นะคะ ไม่ต้องใส่มาก แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ตอนนี้แป้งจับตัวเป็นก้อนแล้ว เพื่อนๆสะดวกใช้มือในการนวดแป้งก็ได้นะคะ เจ๊ปานไม่อยากมือเลอะก็ใช้ไม้พายแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ และสูตรนี้เจ๊ปานทำในปริมาณที่น้อยเพราะว่าทานน้อยนะคะ ทานแบบทำสดใหม่ดีกว่า ก็เลยใช้แป้งน้อย ถ้าทำแป้งมากลองคำนวณ เอ่อ ส่วนผสมดูอีกทีนะคะ ได้แป้งแบบนี้แล้วเรานวดจนแป้งเนื้อเนียนแล้ว พักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้เนื้อแป้งเขาก็นุ่มฟูขึ้นแล้วนะคะ เจ๊ปานจะแบ่งเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาปั้นแผ่ให้เป็นแผ่นบางๆ เอาแป้งโรยไปที่เขียงหน่อยนะคะ จะได้ไม่ติดเป็นแป้งสาลีที่แห้งๆนะคะ แล้วก็เอาตัวแป้งเนี่ยมาแผ่ที่แป้งนะคะ เราจะได้แผ่นแป้งตอติญ่า แผ่ให้บางๆ ความบางเนี่ยตามชอบเลย รูปทรงอาจจะไม่ได้สวยงามมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีไม้นวดแป้ง ใช้ไม้นวดแป้งได้เช่นกัน แต่ในกรณีที่ไม่มีก็ใช้แบบเจ๊ปานนะคะ ใช้มือแผ่ๆได้เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วเราจะเปิดแก๊สไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ แล้วตั้งกระทะ ใช้กระทะอะไรก็ได้นะคะ นำแผ่นแป้งมาจี่ในกระทะเลยค่ะ จริงๆแป้งตอร์ติญ่าเนี่ยเขาคล้ายๆแป้งโรตี เพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยเวลาเราเอามาทำให้สุกเนี่ย เราจะใช้วิธีแห้งๆนะคะ ใช้วิธีเอาไปอบหรือเอามาจี่ในกระทะแห้งๆแบบนี้ โดยที่ตัวแป้งเนี่ยเขาก็จะสุกแบบ เอ่อ เราก็จะให้เขาสุกช้าๆแบบนี้นะคะ ตัวแป้งเขาก็จะสุกแบบแห้งๆ ไม่มีน้ำมัน เพราะว่าเราเคลือบน้ำมันตอนใส่ส่วนผสมในแป้งแล้วค่ะ คอยกลับด้านไปมานะคะ จนกว่าแป้งจะสุกทั่ว เมื่อแป้งเขาเริ่มสุกเขาก็จะสีเหลืองแบบนี้นะคะ จะได้แผ่นแป้งสุกเหลืองน่ากินแบบนี้นะคะ แบบนี้เก็บได้เลย ไว้กินมื้ออื่นก็ได้ แล้วก็ทำแผ่นต่อไปนะคะ จนกว่าจะหมดแผ่นแป้ง จี่ในกระทะง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมีแผ่นแป้งตอติญ่าแทนขนมปังนะคะ เจ๊ปานก็เอามาทำมื้อเช้าง่ายๆ ใส่ผักใส่มะเขือเทศ เนื้อทูน่า ราดน้ำมายองเนส เท่านี้ก็ได้เมนูแสนอร่อยแล้วค่ะ พับเป็นแผ่นตอติญ่า แผ่นแป้งที่ใช้แทนขนมปังได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็ทำแบบง่ายๆนะคะ แผ่นแป้งตอติญ่าของเจ๊ปานก็เสร็จแล้ว เจ๊ปานทำแล้วดูน่ากินมากเลย ขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ แผ่นแป้งตอร์ติญ่าเนี่ยทำแล้วเก็บได้เลยแช่ตู้เย็นเอาไว้แล้วเอามาอุ่นนะคะ สูตรเจ๊ปานสูตรนี้จะได้ประมาณสามแผ่นค่ะ ทำปริมาณน้อยแล้วก็ทำง่ายๆนะคะ ทำสดใหม่ เจ๊ปานขอตัวไปทานมื้อเช้าก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ